พอดีตอนนี้นะคะเรากำลังจะเปลี่ยนห้องก๊อกน้ำพังค่ะทุกคนกำลังจะพาเด็กๆอาบน้ำนะค่ะม,มันปิดไม่ได้นะคะเสียงโทรศัพท์มาเมื่อกี้ก็เดี๋ยวเขาจะมาเปลี่ยนเปลี่ยนห้องให้เรานะคะเดี๋ยวรอยูกิมารับ น้ำมันก็ไหลอยู่งั้นคะะก็ทำน้ำไม่เสร็จเลยเมื่อกี้พอยอยุกิเมื่อกี้ยูกิกับลูก้าลงไปสั่งของไปสั่งพวกเครื่องดื่มค่ะประเอิญว่าวันนี้จะดื่มวายกันสักแก้วก็เลยให้ยูกิลงไปสั่งนิซาลินะมานี่ลูก เฮ้ hey, hey. ไม่เอาลูกไม่เอาเสียงดังเดี๋ยวบางนีไปก่อน <appointment> ยังไม่ได้เริ่มอาบเลยนะคะเมื่อกี้แค่เปิดล้างอ,าอ่างเฉยๆผมเด็กๆยังเปียกอยู่เลยยังไม่ได้สระผมน้อส่งกระจกเหรอลูก แต่งตัวเหมือนกันเลยออเี่อลูอกะฮะยุกี้บอกว่าห้องถัดไปเองค่ะเอาไปแล้วไปแล้ว,วลไป You're back. Yeah, it's, okay. back. Okay. it's okay. Don't, don't be scared. <laughs> okay, don't you Thank you, Luca. Này, hong thật bài.

มันไม่เค็มเหรอลูก t ฮลโหลลูกะโอเคฮัลโหลชีสเย้ Tomorrow we go home ฉลองกลับบ้านค่ะทุกคนพรุ่งนี้ <Really? S 2> Because hotel business is not going well. Hello, ma'am. Hello, ma'am. Hello. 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 ันนี้ลงไปสั่งบาร์ข้างล่างนะคะไก่ทอดเหมือนแคบหมูเลยค่ะทุคกคนนี่มันมันฝรั่งทอดนะคะเฟ็นฟรอยดิชาไม่ชอบมะเขือเทศนะคะซอสมะเขือเทศ เห็นไม่ได้เลยลิซ่ากลัวกลัวซอสมะเขือเทศมากมั่กลกล I love it ีมเต p n มั p i กลมันไม่มีอันเดียวลูก